รถ เจ็ด เดือน ไมล์ เก้าพัน โล โอ้โห กลายเป็นมือสองแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวฟิวจะพาไปดูกันว่าจะสวยแซ่บเลิศแค่ไหน กับคันนี้จัดไปเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ และวันนี้นะครับฟิลภูมิใจนำเสนอมาก รถมือสองที่สภาพใหม่ ใกล้ป้ายแดงมาก รถแค่ เจ็ด เดือนครับคุณผู้ชมครับ และไมล์น้อยแค่ เก้าพัน โล คือบางคนก็สงสัย เอ๊ะทำไมต้องเป็นมือสองเร็วขนาดนี้ ไม่ต้องสงสัย รีวิวนี้มีคำตอบอย่างแน่นอน ถ้าไม่เชื่อเอามาดูที่เลขไมล์กันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นจากภายในของรถคันนี้ก่อน คือภายในเอี่ยมมาก แล้วก็กลิ่นใหม่ยังอยู่ เลขไมล์เนี่ยคือไมล์น้อยจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับคันนี้กับ TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉะนั้นแล้วนะฮะ เดือนนี้สิงหาคมต้นต้นเดือนยังไม่นับ กลายเป็นว่าประมาณ เจ็ด เดือน และก็ไมล์ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เท่านั้นเอง คือตอนที่เป็นรถใหม่ป้ายแดงคุณผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า คันนี้เนี่ยนะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะ แต่โดยประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนไปจากนี้ แต่วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มอบสิทธิและก็ราคาสุดพิเศษไปเลย เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โคตรคุ้มเลยคุณผู้ชมครับ ลองเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาดีดดูนะ ถ้าเครื่องคิดเลขราคาจากราคารถใหม่ป้ายแดง หกเจ็ดสี่ อ่า ลบ ห้าสองเก้า ตืดตืดตืด ประหยัดไปเกือบแสนห้านะคุณผู้ชมนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ยังไงก็คุ้ม อ่ะ รถ เจ็ด เดือนคันนี้กับ TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Sport Premium เป็นตัวท็อปนะฮะคุณผู้ชมครับ ด้านนอกของตัวรถเนี่ยใหม่มาก สภาพสวยมากนะ ท้าเลยนะฮะ ท้าเลย มีตำหนิตรงไหน อ่ะ เอาปากกามาวงนะ สำหรับคันนี้สวยงามสภาพดีมากนะ ถ้าฟิวยังไม่ซื้อรถก่อนหน้านี้ ฟิวบอกเลยว่าคันนี้ต้องเป็นของฟิวแน่นอน เพราะสวยมาก แล้วก็ใหม่จริงๆ รถแค่ เจ็ด เดือน ไมล์แค่ เก้าพัน โลเนี่ย คือก็คือโฉมปัจจุบันนะคุณผู้ชมครับที่ยังขายอยู่ณปัจจุบันเลย กลายเป็นมือสองแล้วอ่ะสำหรับคันนี้สวยมากนะฮะคุณผู้ชมครับ ด้านหน้าของตัวรถมาพร้อมกับไฟที่ ดูทรงสปอร์ตนะสวยงามโฉบเฉี่ยวดูดีมากนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะนี่นี่คือด้านหน้าของตัวรถส่วนโลโก้ของ Toyota คุณผู้ชมนี่จะเป็นโลโก้รูปทรงนี้ซึ่งสวยดูพรีเมียมมากๆเข้ากับชื่อของรุ่นนี้ Sport Premium มีความสปอร์ตมีความหรูหรา มีความพรีเมียมอยู่ในตัวนะฮะและที่สำคัญรถคันนี้เพิ่งเจ็ดเดือนนี่คือจุดขายที่สำคัญเลยนะฮะไร้ตำหนินะครับท้ามาแข่งขันกันดูเลยว่าคันนี้เนี่ยนะครับมีตำหนิที่ตรงไหนไม่มีนะการันตีเลยล้อสวยนะครับเป็นล้อแม็กแบบ two-tone นะครับ two-tone สีดำเงิน นะฮะ อ่ะแล้วก็มาพร้อมกับขอบ สิบห้า หนึ่งแปดห้าหกศูนย์ อาร์ สิบห้า สำหรับคันนี้นะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ด้านข้างของตัวรถรถเพิ่งเข้ามาใหม่รถสวยงามมากรถสภาพดีมากแทบไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลยมาถึงล้างปุ๊บจอดขายทันทีรถเจ็ดเดือนจะไปทำอะไรไม่ โอ้นะฮะสวยสวยสวยนะครับไม่มีที่ติคือไม่รู้จะอธิบายอะไรยังไงมากมายสำหรับคันนี้นะเพราะว่ามันสวยจริงๆนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้ดูนิดนึง สำหรับคันนี้คุณผู้ชมครับเป็นตัว ATIV นะครับเป็นตัว Yaris ATIV เป็นแบบว่า สี่ประตูนะครับแล้วก็มีกล้องด้านหลังนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถเดี๋ยวจะพาไปชมภายในอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่คือด้านหลังห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างขวางเลยนะกว้างขวางมากนะสำหรับคันนี้ ด้านล่างของตัวรถมีอะไรนะครับสำหรับด้านล่างก็จะมีอุปกรณ์นะครับชุดปะยางฉุกเฉินต่างๆคันนี้จะไม่มีล้ออะไหล่มานะเพราะว่ารถรุ่นใหม่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมียางอะไหล่ละไม่มีค่อยมีล้ออะไหล่ละนะครับก็จะกลายเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับเพื่อเดินทางไป ได้อีกอาจจะไปร้านใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับคันนี้นะสวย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 มากนะครับผม ด้านข้างของตัวรถนะฮะไม่มีตำหนิเลยนะครับทีนี้มาดูที่ภายในของตัวรถนะครับภายในห้องโดยสารด้านหลังคือกลิ่นใหม่อ่ะยังอยู่นะครับกลิ่นใหม่ยังคงอบอวลอยู่เลยคือสวยงามมากฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมอ่ะอยากให้ซูมไปใกล้ๆนะครับซูมไปใกล้ๆเลยครับน้องออยว่ารถคันนี้สวยงามมากน้อยแค่ไหนจริงๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วนะครับฟิลอยากให้มาดูตัวจริงอยากให้มาดูคันจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานีบางคนดูผ่านรีวิวเนี่ยนะฮะและสามารถมั่นใจได้เลยฟิลกล้าพูดกล้ามั่นใจขนาดนี้ว่ารถคันนี้สวยจริงถ้าฟิลยังไม่ซื้อรถก่อนหน้านี้ฟิลบอกว่าฟิลเอาคันนี้นะเอาคันนี้จริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดโม้แล้วก็ไม่ได้พูดโอเวอร์เกินจริงเพราะความจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์เน้นขายรถชัดเจนตรงไปตรงมาสวยคือสวยมีตำหนิแจ้งว่ามีตำหนินะฮะลูกค้าจะได้ฟังกันอย่างชัดเจนและเห็นข้อแตกต่างในการประกอบการตัดสินใจสำหรับคันนี้คุณผู้ชมครับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงเกือบแสนห้าอ่ะลดเจ็ดเดือนนะ ประหยัดไปแสนห้าเงินแสนห้าไม่ใช่น้อยๆนะฮะและที่สำคัญได้รถใหม่มาก สภาพดีมากนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือแบบยาวๆ เนี่ยให้ดูในส่วนของใบแท็กน้ำมันเครื่องรถ เก้าพัน กิโลนะ รถ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ระยะทางการเปลี่ยนถ่ายระยะที่ระยะทางต่อไปเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น กิโล คันนี้เนี่ยนะครับกำลังจะเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่สนใจคันนี้เนี่ยฟิลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ให้อยู่แล้วนะฮะนะครับ ก็ ทักเข้ามาเลย รีบตัดสินใจรถสวยแบบนี้ช้าไม่ได้อย่างแน่นอน เบอร์โทรด้านล่างเลยฮะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้เลย add ไลน์มาเลย แคปหน้าจอมาเลยว่าผมจะเอาคันนี้นะฮะ ถ้าบอกว่าพร้อมเลยจองเลยจะซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนก็ได้นะฮะซื้อสดเนี่ยแจ้งไว้ก่อนจะมี แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถประมูลมา แล้วก็เป็นในนามของบริษัทนะครับผมก็ต้องเสีย แวต คืนสรรพากรนะฮะสำหรับคันนี้ ส่วนกรณีซื้อเงินผ่อนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มแบบล้นๆสำหรับคันนี้ add มาเลย จัดได้ทุกไฟแนนซ์ขอแค่เครดิตดีนะครับส่วนคนไม่มีเครดิตได้ไหมได้เหมือนกัน บางทีอาจไม่ต้องดาวน์ด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเรียกว่ายอดจัดมันล้นๆ แล้วฟิลขายไม่ได้แพงนะฮะ อ่ะที่ภายในอ่ะเน้นย้ำอีกทีหนึงสำหรับคันนี้นะครับเป็นแบบในส่วนของแบบ push start นะครับผมนี่นะฮะวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ก็สตาร์ทได้เพราะ push start อ่ะตัวนี้ล้อเล่นนะครับหยอกๆนะฮะขำๆกันไปอ่ะมาดูที่พวงมาลัยนะครับคุณผู้ชมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม multifunction เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะปรับระดับ volume เสียงต่างๆ รับสายวางสายที่โทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องอาจอนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับระบบบลูทูธได้วิทยุฟังได้นะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับผมตั้งค่าได้เลยนะครับมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้นะครับใช้งานได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะหรือว่าเชื่อมต่อมือถือผ่านโทร ผ่านผ่านผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับในการรับสายขณะที่เราเดินทางขับรถอะไรอย่างนี้ มันก็จะเพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น และส่วนของตัวแอร์นะครับเป็นแบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับปรับองศาได้เลยใหม่มากเกียร์อัตโนมัตินะฮะนะฮะก็ให้ดูแบบนี้ประมาณนี้เบื้องต้นคร่าวๆนะแล้วก็ดูภายในทั่วไปคือมันใหม่ยังไงก็ใหม่อะยังไงก็คุ้มแหละสำหรับคันนี้แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอีกด้วยกับ TOYOTA YARIS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Sport Premium คันนี้นะฮะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอ่ะมาต่อกันที่ห้องเครื่องครับคุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ห้องเครื่อง ห้องเครื่องคันนี้นะ สวย สวยมากคืออยากได้อะคือรีวิวเองยังอยากได้เองเลยคือเห็นตั้งแต่วันที่รถเข้ามาแล้วคุณผู้ชมคือมันแบบว่า คือมันใหม่มันกริบมากคือเข้ามาโอ้โหคือเนี่ยคือรถเข้าใหม่เหรอยังไม่ได้ล้างเลยคือมันใหม่มากแต่วันนี้นะครับคุณผู้ชมล้างแล้วมาจอดขายเลยไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะสำหรับคันนี้น็อตเดิมอ่ะบ่งบอกว่าความเดิมของตัวรถทำไมถึงกลายเป็นรถยนต์มือสองคุณผู้ชม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอ่ะเศรษฐกิจแบบนี้อ่ะเศรษฐกิจแบบนี้แหละนะ อันนึกคำตอบในใจน่าจะน่าจะนึกออกอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆคือบางทีก็โดนยึดมา <laughs> โดนยึดแหละนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผ่อนไม่ไหวแล้วก็เศรษฐกิจด้วยเอ่ยอะไรเอ่ยแต่จังหวะแบบนี้การดูรถยนต์มือสองถือว่าได้เปรียบครับคุณผู้ชมครับรถสภาพใหม่แบบนี้แป๊บเดียวกลายเป็นมือสองละถ้าเป็นสมัยก่อนโอ้โหมันต้องเป็นรถเก่ามากๆเลยนะถ้าเป็นมือสองแต่วันนี้เป็นรถใหม่มาก ฉะนั้นแล้วการที่ซื้อรถยนต์มือสองได้เปรียบครับคุณผู้ชมครับเราจะเซฟเงินได้ในกระเป๋าเกือบ แสนกว่าบาทสองแสนบางคันเกือบสามแสนเลยนะสำหรับคันนี้ใหม่มากนี่คืออ่ะดูโดยรวมอ่ะใกล้ๆอีกทีหนึ่งน้องออยซูมเข้าไปใกล้ๆอยากให้เห็นแบบชัดๆเลยไม่มีอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนบางคนสงสัยเลยนะฮะว่ารถใหม่ขนาดนี้เป็นอะไรมาหรือเปล่าโนจ้ะไม่มีนะฮะไม่มีเลยนะครับเพราะรถเราเนี่ยใหม่มากคัดสรรรถยนต์มือสองเกรดพรีเมียมมาอยู่แล้วนะพูดง่ายๆถือยึดมากพี่น้องเอ่ยนะครับผมนะครับนะง่ายๆเลยตรงๆชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้แหละกาฟิลนะครับผมชอบคือซื้อนะฮะไม่ชอบก็คือค่อยดูคันใหม่นะสำหรับคันนี้แต่ฟิลเนี่ยชอบมากถ้าไม่ซื้อคันที่ผ่านมาสงสัยคันนี้ต้องเป็นเจ้าของของฟิลนี่แหละนะครับฟิลเป็นเจ้าของแน่นอนเอาบอกกันตรงนี้ว่ารถสวยสภาพดีนะครับกับ TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับปี สองพันยี่สิบ รถ เจ็ด เดือนคุณผู้ชมครับรถ เจ็ด เดือนยังไม่ถึงปีนะครับผมไมล์ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะอ่า เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะฮะ สวยครบเครื่องไร้ตำหนิ ใครสนใจรีบโทรหาผมซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีนะครับอยู่จังหวัดไหนออกรถได้ง่ายมากนะครับเรามีเจ้าหน้าที่เดินทางไปเซ็นเอกสารทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับเอาเป็นว่าสนใจโทรหาฟิลตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ ถ้าจะเป็นของเรามันต้องเป็นของเราคำนิยามนี้ใช้ไม่ได้ถ้าจะเป็นของเราเราต้องจองนะครับ ถูกต้องนะคันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรีบโทรมานะครับลาไปแล้วรอรับสายอยู่สวัสดีครับ